Wow! Mommy's kissing Santa Claus!
อะไรนะสามสี่ I don't want a lot for Christmas There is just one thing I need Don't care about
แค่
present underneath the Christmas tree ไหนอะ I just want you for my own
โอน
more than you could ever หัวเนา
ไม่ใช่ no
No make my wish come true
ท
All I want for Christmas is you.
ำพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
มันขนาดนั้นเลยอ่ะ
แล้วแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผล Channel นะครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมวันนี้เราถึงมาจัดเต็มกันนะ มันเป็นบ้าเหรอ
เป็นช่วงเทศกาลไงก็ต้องมีความแบบ festive festive
ตอนเข้าพรรษาไม่เห็นทำเทียนถวาย เออเป็นไรอ่ะ
มันไม่ได้เฉลิมฉลองแบบนั้นไงเออมันก็ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเข้ากับความสนุกสนานช่วงปลายปีเนาะ
เออ เป็นไรเอ่ย
เออ
เอาลูกมา
เห็นไหม
ดูดิลูกก็แต่งตัวสวยเนี่ย
มาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวชนกล้องเอ้ยนี่นี่บทจะขึ้นก็ขึ้นเอง
อุ้ย เห็นไหม เห็นไหมล่ะเออแต่งตัวสวยนะลูกนะ
เออ นั่งรอก่อนนั่งรอนั่งรอ
ขี้ ขี้ดื้อขี้ดนขี้ดนขี้โดยนะเนี่ยดูดิ
อืม
ไหนดูไหนอวดหน่อยอวดหน่อย
เฮ้ย อ้วนไหนอ้วนไหน
แต่งตัวสวยไหนอุ้มให้ดูหน่อย
อ้วนไหน อุ้มให้ดูมีผ้ามันคอด้วยนะคะ
ตัวสวยจังเลยนะเนี่ยอ๋อแต่งตัวสวยจังเลยนะ เงี้ย อ่ะโอเค เหนื่อยแล้วอะทำไมมันเหนื่อยแล้วอะ อยู่ในเทศกาลแล้วกันอยู่ในเทศกาล
คริสต์มาส อืมเทศกาลช่วงเทศกาล
คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าทำอะไรกันมึงพูดสิ กูไม่ไหวแล้ว
<laughs> ก็เลยว่าวันนี้จะมาทำแบบคุกกี้น่ารักแต่งหน้าคุกกี้
ซึ่งถามว่าอ้าวพี่ซ้ำนี่เคยทำแล้วใช่จะทำซ้ำ
ทำซ้ำคลิปหน่อยนะ
แรกแรกเลยที่แบบว่าทิศของหนึ่งช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งตัวถ่ายที่บ้านนุ่นที่แต่งคุกกี้เออใช่เออ
ใช่ ตอนนั้นยังไม่มีเตียงด้วยซ้ำ
ใช่ถูกอืม
เพราะชีวิตเราดีขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช
เราเลยเฮ้ยกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
่ อืมพอดีว่าเพื่อนพี่นุ่นอืมเขามีร้านเค้กนะครับชื่อว่าร้าน Bake a Trip อืมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงอยากทำคลิปที่แบบแต่งหน้าคุกกี้คุก
อยากทำคลิปที่แต่งหน้าครก
อยากทำคลิปที่เออนั่นแหละก็เลยแบบให้เพื่อนช่วยทำคุกกี้ให้หน่อยเออเพื่อนก็เลยทำให้
รี ก็บอกว่าอยากได้แบบ shape and form ที่มันดูแบบว่า festive
เป็น
เพื่อนก็เลยทำรูปอันนี้มาให้
อืม รูปดาว
รูปดาวเป็นแบบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรปุงปริงปุงปริงในช่วงนี้แล้วเพื่อนก็ทำรูปนี้มาให้หัวลูกศรอควาแมน
ใช่ ใช่ มีรูปดาวหนึ่ง ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ต้นคริสต์มาส
ใช่เหรอแม่ต่อไปอันนี้เป็นรูปดอกจันเอาไว้โทรออก
ไม่
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ไม่ใช่ snowflake
ใช่เหรอ
อันนี้คือ snowflake
ใช่เหรอแม่ไม่ใช่เกียร์พี่อาทิตย์เหรอ
เออ ไม่ใช่
เกียร์พี่อาทิตย์
ไม่ใช่มันคือ snowflake อืม
แล้วต่อไปนะคะเป็นรูปเต่า
อืม ไม่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ขนมปังขิง
ขนมปังขิงเหรอ
เออ
สองซื้อซื้อมาห้าบาทนะ
ฉันซื้อมาสองบาท
ซื้อมาบาทหนึ่ง
ฉันได้มาฟรี
โอ้ยอีสัตว์กูเป็นคนผลิต
มีอยู่สี่ลายที่นุ่นเลือกไว้เออ
มีอยู่สี่ลายแล้วจะมีหลายชิ้นมากเผื่อเสียนะคะแล้วก็ด้วยความที่เพื่อนเนี่ยนอกจากเขาเรียกว่านอกจากจะทำร้านคุกกี้แล้วก็ทำอาหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ ถูก ทำไม อืม คืออะไร
เพราะว่าเอาอีที่โรยโอโคโนมิยากิมาให้
อะไร
โอโคโนมิยากิเพื่อนเลยเออมากินแก้มไม้เค็มๆเอาไม่ใช่หรอ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่อืม tie-in ให้เพื่อนหน่อยหนึ่งแล้วกันไหนๆก็เพื่อนพอสั่งคุกกี้ไป
เพื่อนหน่อยนึงอะไรเพื่อนนุน
เพื่อนนุ่นเพื่อนนุ่นเออ
เพื่อนนุนไม่ใช่เพื่อนไหนนึงอย่างเงี้ย
คืออันนี้คือจริงๆอ่ะเขา made to order เพื่อเรา
จริงเหรอ
เออแต่จริงๆแล้วอ่ะทางร้านเขาอ่ะก็จะขายตัวบราวนี่ตัวนี้
อุ้ยทางร้านเขาขายตัวด้วยเหรอ
ไม่
ไป ซ่องคุกกี้
ขายบราวนี่อบกรอบแล้วก็ขายเป็นตัวป๊อปคอร์นคาราเมลอันตัวนี้
อ่า
แล้วก็เพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยอันนี้อันนี้ส่งมาให้กินเออ
คืออะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันเนี่ย
ก็แกะดูสิ
แกะดูหน่อยละกันไปไวกันไวๆอ๋อเป็นเหมือนเป็นแบบคุกกี้แบบแบบธัญพืชอ่ะเออซีเรียลคุกกี้แบบ
ซีเรียล คุกกี้แบบซีเรียล คุกกี้อัลมอนด์อันเนี้ย
แกกินเลยเหรอ
เนี่ยนี่เป็นคุกกี้แบบนี้
เราไม่กินคุกกี้เลยเหรอ
เราก็สั่งได้นะคะ
เออสั่งได้เดี๋ยวพี่นุ่นจะแปะไว้ให้ละกันนะแปะลิงก์ร้านไว้ให้อืม
อืม
เยอะอยู่นะดูดิเห็นนะ
น่าจะอัดรูปอ่ะเขากรอบมากเลย
อัดรูป ไม่ใช่
พวกเราอัดรูปอะไรอย่างเงี้ย
กรอบหลุยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมกรอบมาก
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าคุกกี้กันละกัน
มา แต่งหน้าคุกกี้กันดีกว่าคือถามว่าแต่งหน้าคุกกี้ยากแค่ไหน
ยาก
ฉันได้แรงบันดาลใจจากนี้
จ้าละ
ต้นคริสต์มาสแล้วมีครีมมีเคิร์มอะไรมาให้ป่ะเนี่ยในเซตอ่ะ
มีนี่อันนี้คือเรา made to order เนอะเขาก็เลยทำให้อันนี้
อุ้ยเหมือนแบบไฟตกแต่งปะ
แล้วก็เป็น
นี่ดูนี่
ใช่ เห็นไหมเห็นไหม
น่ารักไหม
เห็นไหม
เอ้ย
นมใหญ่ แล้วก็มีตัวนี้
แล้ว แล้วเวลามันบีบเสร็จมันจะแข็งปะหรือมันจะนิ่มๆ
มันก็นิ่มๆไง
อ๋อมันเหมือนคราวที่แล้วที่หนึ่งทำคลิปนั่นแห่ละก็คือเป็นนิ่มๆคือถ้าเกิดพ่อแม่อย่างเงี้ยสั่งไปแบบให้ลูกๆทำอย่างเงี้ยทำได้นะ
ใช เออ ถูก ใช่
ลูกๆก็เอาไปเล่นแล้วก็แบบนั่นนู่นนี่
อันนี้ พี่นุ่นไม่แน่ใจนะว่าที่ร้านอะที่หมายถึงว่าที่ Bake a Trip อะเออเขาแบบทำหรือเปล่าเพราะว่าเราอะบอกว่าเฮ้ยรบกวนแบบอยากแบบให้ทำให้เราหน่อยเพราะเราจะเอามาถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ลองลองลอง inbox ไปถามเขาดู
สีแดงแบบสวยมากเลยดูดิดูในกล้องดิดูในกล้องดิ
สีแดงสดมานี่ดูสีเขียว
สุดๆแล้วไม่ไหวแซวอ่ะ
สีเขียว
ตัดไม่ต้องรูใหญ่มากนะ
อย่างนี้นะดู
เอ๊ะนี่เทศกาลก็ยังจะมีนี่มึงดูสิว่าสีมัน ฉันจะแต่งรูปต้นคริสต์มาสไม่เป็นคริสต์มาส
หันหน้าต้องคริสต์มาสเข้าหาตัวไหม
ใครบอกจะทำเป็นต้นคริสต์มาส
ทำเป็นไร
อย่ามายุ่งค่ะ
อ่ะเร็ว
แบบหนึ่งสิ
เร็วเร็วเร็วทำให้เร็วทำให้ไว
ไม่ใช่รายการทีวีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะทำเป็น
อืม
อุ๊ยทำแล้วเหรอ อินเสิร์ตแล้วเหรอ
ใช่ ทำเป็นไรอ่ะ เหมือนขี้เลย อะไรอ่ะ
ไม่บอก
มองไม่ออก
ก็ต้องไม่ออกอยู่แล้วค่ะ อันดับชั้น
เก่งเกินไปไหม
นี่น่ารักไหม
คือ น่ารักยังไงก่อน
ต่อไป
คือไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดเพราะมันต้องเขาเรียกว่าใช้มาธิ
เป็นอะไรอ่ะเป็นโนมเหรอ
ไม่บอก
ซันตาคลอสซันตาคลอสแหละเอออันนี้ดูน่ารักน่ารักแบบเบี้ยวๆเหมือนไอติมเบี้ยวๆอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มีนี้ด้วย
คืออะไร
น่ารักมากเห็นไหมน่ารักเห็นไหมความคิดสั่งสรรค์เห็นไหมล่ะ
อ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน
เออไอติมวอลไม่ได้สปอนเซอร์เนาะ ไม่ต้องสารแน่ดังเข้ามาเนาะเออ
ถ้าสมมติเขาสปอนเซอร์ขึ้นมา
อุ้ยไอติมวอลมาแล้วลงไปซื้อไอติมก่อนนะคะระหว่างคลิปเลยงงไหมแต่ถือกล้องไปด้วย ต่อไปจะทำรูปดาวแต่จะทำเป็นหน้ากอยใจ
แล้วเราจะต้อง insert ไหมคราวนี้
ไม่เดี๋ยวทำเป็นภาพเร็วๆไงแล้วใส่ใส่ดนตรีแบบว่าจึงกระเบนจงกระเบนจงกระเบนหลุดจงกระเบนหลุดเห็นฮี
ถ้าเร็วๆคือ
จงกระเบนหลุดแล้วก็เห็นฮีจงกระบีอ่ะแล้วเพลงคริสต์มาสมีเพลงอะไรอีกอ่ะจงกระเบนหลุดไปแล้วแล้วมีเพลงอะไรอีก
คริสต์มาสหรอมันก็ต้องเป็นแม่มาลายปะ
ไม่ใช่เอาเพลงที่แบบไม่ใช่เพลงป๊อปป๊อปดีเพลงที่แบบมักจะได้ยินตามห้างอ่ะ
อะไร
Silent Night ร้อง
Silent Night ร้องไงอ่ะ
Silent Night Holy Night
ไม่ไม่อ่ะไม่ค่อยอ่ะ
อะไรวะมีเพลงอะไรอีก
Santa Claus is coming to town You better watch out You better not cry
อยู่ในวอเช้าคือ ล้างด้วยค่ะจานเจิน
ไม่ใช่ watch out
อีสัตว์กองเอาไว้
watch out ก็คือจะเปิดบนๆอย่างเงี้ย Santa Claus is coming to town
ซันตาคลอสจะมากินเบียร์ Santa Claus is coming to town เพราะว่าซันตาคลอสอะเป็นเหยือกไม่มีนะคะ ต้องเป็น town หรือว่ามีเพลงอะไรอีกแม่มาลายที่ร้องไปตอนต้น
เพลงอะไร อืม
ก็คืออะไรเพลงเดียวอีแม่มาลายก็คือหาหาแดกให้ทั้งชาติ
รวยแม่งทุกปีอะเออจริง
มันเกินไปไหมแม่ มันเกินไปนะ
คือปลายปีแบบขึ้นชาร์ตตลอดอะไรเงี้ย
อืมทีเดียว
เขาสามารถทำแบบเพลงได้ขนาดเนี้ยเนาะคือมันต้องเป็นเพลงเทศกาลอย่างนี้เราเวลาหนึ่งทำเพลงอ่ะหนึ่งต้องทำเพลงเทศกาลแล้วล่ะสงกรานต์อ่ะเผื่อจะได้ขายได้ทุกปีไง
จบ แล้วเนื้อหามันจะเป็นประมาณไหนเดียว
ลองคิดดูดิว่าเป็นเนื้อหาประมาณไหน นอกจากเพลงคุณมีหนังไหมภาพยนตร์ที่แบบนึกถึงแบบช่วงแบบปลายปีคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ได้มีภาพยนตร์แต่ว่ามีประสบการณ์ชีวิตจริง
คือ
Love Actually ไง เปิดแผ่นเปิดแผ่นเป็นเลยเปิดเปิดเปิดแล้วก็โยนทิ้งแล้วกูต้องเอาไปทิ้ง
ไม่เอา เออแต่จริงๆอันนั้นก็คือเป็นแบบหนังที่แบบคริสต์มาสนะเนาะใช่มันก็เรื่องหนึ่งแต่ส่วนส่วนตัวของนุ่นน่ะนึกถึงอะไรรักแห่งสยาม
อืม เพราะ
ก็มันก็ feel แบบคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ไงคือตอนนั้นก็เป็นหนังช่วงหนังก็เป็นช่วงปลายปีปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่หรอ
คือเหตุการณ์ในภาพยนตร์น่ะเกิดในช่วงปลายปีช่วงปีใหม่คริสต์มาส
อ๋อแล้วมันมีนี่ไงไอตัวหุ่นไม้แบบแบบอย่างงี้แล้วจมูกหายใช่ไหม
ใช่อืมแล้วคือในเรื่องอ่ะเขาก็แบบอะไรนะนะตัวละครครอบครัวในเรื่องก็แบบนับถือศาสนาคริสต์
แล้วนับถือศาสนาสิงโตไหม เออ มีไหม
ไม่มี
ที่สิงโตอย่างเงี้ย
เออมีอะไรอีกช่วง festive festive คุณจะนึกถึงอะไรแบบความ
นึก
festive อะ
นึกถึงต้นคริสต์มาสนั่นแหละที่เวลาแบบตามสถานที่ท่องเที่ยวเนอะตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย
หรอแล้วปกติ
เวลาแบบแต่ถามว่าไปถ่ายรูปไหมก็คือไม่
เออจะถามอยู่ปกติเป็นคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปแบบตามงานตามอะไรอย่างงี้ไหมแบบไหน
ไม่เลย
เพราะอะไร
ก็ไม่เป็นปกติไม่ไม่ถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยอ่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าแบบเฉยๆไม่ค่อยถ่ายรูปแต่นี่ก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปถ่ายรูปแบบตามงานแบบหรือตามไฟอะไรสักเท่าไหร่
กลัวแมสหรือเปล่า
ไม่ได้กลัว mass คือเรารู้ความรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าแบบ
ไม่รู้สึกอยากถ่าย
เออไม่รู้สึกอยากถ่ายแค่รู้สึกว่าชอบดูชอบดูแบบความแบบ
ชอบดูความคนถ่ายรูปอ่ะ
ความสนุกสนานของคนแต่คือเราไม่ได้อยากจะเอาตัวเข้าไปถ่ายเออประมาณนั้น
ใช่ ไม่อยากจะถ่ายเองใช่
หลังจากคริสต์มาสแล้วมันก็จะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมโดยปกติแล้วอ่ะช่วงปีใหม่คุณซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมอะไรเงี้ยมีแบบ
ไม่มี
หรอ
เพราะว่าซื้อให้ทั้งปีแล้ว เป็นคนซื้อคือเป็นคนซื้อของโดยไม่มีเทศกาล
จริงดิ
สามารถแบบว่าอุ๊ยวันนี้อยากได้ซื้อเลย
หรอ
อืม
ส่วนตัวนะนู่นนะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคือถ้าเป็นแบบประมาณแบบสิ้นปีมันก็จะมีได้รับโบนัสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบเฮ้ยอยากซื้อของอะไรให้เป็นกับตัวเองชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
คืออะไรอ่ะซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆแพง
ก็แบบอย่างของฟุ่มเฟือยที่เราอยากได้ก็เป็นของขวัญให้ตัวเองแหละเออสำหรับแบบเราแบบทำงานเหนื่อยไปทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องแต่ง snowflake อีกอันหนึ่งนะจะได้ครบ
ๆน่ารัก ทำไมถ้าไม่แต่งจะไม่ครบหรอ
อุ๊ย ไม่ใช
ไม่ครบก็เลิกไปเลยป่ะเสร็จแล้วรูปกอยใจน่ารักไหม
่
น่ารักเห็นไหม
มันแข็งตัวขึ้นปะครีมอะ
นิดนึงเฮ้ยนุ่นทำดีอ่ะ
เหรอ ทำดีคืออะไร
ทำน่ารักไง
กูไม่ใช่คนดี
อุ้ยทำ มึงอย่าง เงี้ยเอาไหมปีใหม่ค่อยพูดแต่อะไรดี
มาเออช่วงเขาดาวคุณทำอะไร
ๆนอน
จริงเหรอ นอนไม่ได้ตื่นเต้นเลยเหรอการข้ามผ่านข้ามปีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น symbolic อะนึกออกไหม
เออ
การก้าวผ่านปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายคนบอกว่าอุ้ยปีที่แล้วถ้าอะไรไม่ดีเอาใหม่ด้วยนั่นก็คือพูดเนี่ยทุกปี
เออ จริงๆมันก็เริ่มได้ตั้งแต่วินาทีถัดไปก็ได้นะ
แล้วก็คืออะไร ถามว่าไงทำไม่ได้อ้าวแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
คือเขาตั้งเป้าแบบเป็นแบบ
คือเหมือนว่าเราก็มีโกของเราอืม
อะไรนะ New Year Resolution ใช่ปะ
ใช่คือจะทำได้ไม่ได้เรื่องของกูค่ะเป็น feel นี้แต่ว่าอ่ะถ้าทำไม่ได้ก็เอาใหม่
เออ ใช่ถูก ถ้าทำได้ก็ดีตรงนี้
อืม แล้วคุณมี New Year Resolution ไหมปีหน้า
ปีหน้าเอา
อยากจะทำอะไร
คือตั้งมาทุกปีเลยอะอยากมีซิกแพค
มีไปเพื่อ
ก็อยากมีไงก็เหมือนอย่างที่เราคุยกันไลฟ์คราวที่แล้วไง
อืมเอาไป
มันคือเป็นความที่แบบ
ความอยากซื่อๆ
เออความอยากอะไรอย่างเงี้ย
ความอยากเฉย
แล้วก็คือจริงๆก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆไม่
ๆตั้งเป้าได้เลย ตั้งเป้าได้เลยจะดู
ไม่ใช่แต่คือทุกวันนี้ก็ยังคงใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่ดิ
คนเรามันก็ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยเก็บไปมันก็ไม่ได้อะไรอันนี้คือเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
ไม่ใช่ก็อยากมีเงินที่แบบนิ่งๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปแช่ห้องฟิตดิ
แล้วปีหน้าตัวคุณอะเซตช่องอะไรไว้บ้างยังไงบ้างปะ
ลดน้ำหนัก
ไม่ใช่หมายถึงช่องช่องน้อยหนึ่งเมคอัพ
น่าจะปิดเร็วๆนี้แหละ
ไม่ใช่จำได้ว่าปีที่แล้วหนึ่งเซตช่องไว้ไม่ใช่หรอว่าเออหนึ่งจะมาถ่ายคลิปตอนปลายปีปีที่แล้วบอกว่าปีที่ผ่านมาหนึ่งจะถ่าย vlog ให้มากขึ้นแต่มึงมาเจอโควิด
เออเฮี้ยมา เฮี้ยมา
จำได้ใช่ปะ
เออเนี่ยมึงออกมาชวนคุยเนี่ยหิมะกูเบี้ยวเลย
เออ มันก็ต้องชวนคุยไปด้วยไง
เคยเห็นเหรอคนเขาทำอาหารหรือนั่งคุยกันไม่มีนะอุ้ยน่ารักมาก นี่เห็นแล้วฮโนเฟกโด
เออได้ได้ได้
ฟโนเฟกน่ารักนะ อันนี้คือมันอยู่ได้นานอยู่เหมือนกันนะถ้าใส่ตู้เย็นใช่ปะอืม
อืม
แต่ถ้าตากแดดก็บูด เพราะมันเป็นครีม
<laughs>
เข้าใจยังอุ้ยวันนี้ไม่ค่อยตลกเลยอะทำไงดีวะคุยถึงเรื่องนี้ดีกว่าระหว่างที่เขาแต่งไปอีหนมปังขิงเนี่ยเอารางวัลออสการ์มั้งแต่งอยู่นั่นแหละ
เรื่องอะไร ทำไมอ่ะ ก็มันให้มันแบบดูมี texture ไงดูแบบดูมีลูกเล่น
เป็นไรเอ่ย คุยเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่เขาเรียกว่า
เรื่องอะไร
อุ้ย
ผี
ชาวคริสต์ก็มีผีปะ
มีซาตาน
ไว้ วิญญาณแบบสิ่งชั่วร้าย demonic
เออประมาณนั้น
มาเยือนแล้ว
อ่ะอันนี้ของพี่โน่นขนมปังขิง
ถ่าย insert ดิถ่าย insert แบบเนี้ยห้าหกอันเนี้ยวางวางวางบนนี้
นี่ วางวันไหน
เอาขนมปังขิงวางบนนู้นดิอุ้ยเกือบตก
คุณก็ต้องเอาอันนั้นมาเฉลี่ยมาอันหนึ่งดิ
ทำอีกอันหนึ่งดีกว่าให้มันดูเยอะๆ
เอาเมื่อกี้คุณจะคุยอะไรเมื่อกี้
ทำ Little Angel ละกันทำ Little Angel จะคุยว่าคือคนเรามันจะมีแบบประสบการณ์เกี่ยวกับคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแบบนุ่นมีแบบภาพจำอะไรไหมเช่นแบบคริสต์มาสปีนี้เราได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
อืม ว่า ภาพจำคือยังไงคือจริงๆเราเป็นคนพุทธเนาะเรานับถือศาสนาพุทธแล้วก็ต้องเรียนโรงเรียนพุทธเราก็เลยไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ยคือคือรู้ไหมรู้แหละว่าคริสต์มาสคือวันอะไรเออ
อืม
ที่ยี่สิบห้า
แค่นั้นนะ
แค่นั้นคือพอพูดถึงคริสต์มาสมันก็จะนึกถึงแต่ความสนุกสนานสีไง
อืม
สีเฉดสีเป็นเขียวแดง
สีแดงเขียวเออ
เออประมาณนั้นนึกถึงอะไรนึกถึงเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
นึกถึงลานเบียร์นึกถึงอากาศหนาวอืมอากาศเย็นช่วงปลายปีอะไรประมาณนั้นคือ
อืม ดูไม่เป็นรูปดาวเลยอะ
ต้องทำไม่ดีอ่ะคือตัวอะไรก่อนนี่คือตัวอะไร
คนไข้คนไข้สถาบัน
เหมือนแบบเป็นเหมือนลงคนที่ข้าอยู่โรงพยาบาลบ้ามึงอ่ะ
อ๋อไม่ไม่มา
มึงไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะน่ารักก็ตายไม่เหมือนเหรอคะเนี่ยนางฟ้า
ใช่ครับ
นางฟ้า
สมัยเป็นนางฟ้าคิว
มึงเหมือนคนไข้จริงๆอ่ะเหมือนนางฟ้าเลยอ่ะอ่ะโอเคไหนลอง insert เครื่องโทรศัพท์ดิ
โอเค แบบนึงสิคุณต้องเอาวางให้มันแบบเออแบบน่ารักน่ารักด้วยสิมันจะได้อินเสิร์ต
ไม่ต้องก็ได้ insert นี้เลยเป็นแบบโปเบะอ่ะเอ้าหล่นไปที่จมูกพอดี
เหมือนโจ๊กเกอร์ละมึงอันเนี้ยอ่ะนี่นะครับ
น่ารักเห็นไหม
อันนี้เป็นผลงานของพี่หนึ่งนะเป็นตัวอะไร
ผู้คนไข้
คนไข้โรงพยาบาลบ้าอันเนี้ย
ใช่นางฟ้า angel ค่ะเขามีมงกุฎค่ะ
อ๋อเป็น angel นะ
เออนี่กูเรียนศิลปะมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยของมึงทำสวยของกูตั้งเยอะ
อันนี้เป็นขนมปังขิงที่แบบเฮ้ยมีแบบใส่ผ้าพันคอแต่ปากเนี่ยเบี้ยวไปหน่อยนะเหมือนแบบเหมือนตาแก่อะ
ไม่ขนมปังขิงหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยขนมปังขิงหน้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็น snowflake ของพี่หนึ่ง
snowflake อันนี้คือของพี่นุ่น
snowflake กูนึกว่าเหมือนปะการังมากกว่า
ของนุ่นสวยอ่ะดูดิ
อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของพี่นุ่น
ใช่อันนี้
ส่วนอันนี้ต้นคริสต์มาสที่กลับหัวมากลายเป็นซานตาคลอส
เป็นซานตาคลอสแล้วนี่คือกอยใจ
ใจใจ
แต่ว่าหงุดหงิดเคยทำแล้วไง
เออใช่
ตอนนั้นเคยทำรูปหงุดหงิดแล้วก็เลยทำกอยใจบ้างคิดถึงกอยใจ
ก็เป็นประมาณนี้ เออนี่ น่ารักอืมอืม
น่ารักนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้ก็คือเอาจริงป่ะก็ไม่ได้มานั่งเล่าอะไรมากมายหรอกคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่ อืม
อย่างช่องน้อยหนึ่งแมคอัพกับช่องผลชาแนลอ่ะมันจะเป็นอะไรที่เราคุยกันบ่อยอยู่แล้ว
อืม ใช่
คือเราจะไม่ได้แบบว่ามาแบบลงคลิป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 ให้ดูอย่างเดียวคือก็มีการคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะคุยกับเราก็เอกเนกไลฟ์ทุกคืนวันศุกร์นะคะหรือว่า
ใช่ อืม ใช่ ใช่
อาจจะมีฉุกละหุกไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าเป็นช่องพี่หนึ่งก็คือจะไลฟ์แบบเกือบทุกวันประมาณนั้นแล้วแต่ตอแหลมากตอแหลน้อยตอแหลมากหายเลยตอแหลน้อยก็จะมาสายนิดนึงประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ประมาณนั้นแต่คือเอาจริงกันมานั่งคุยกันปลายปีอะไรอย่างเงี้ยทำทั้งปีมาแล้วไง
ใช
นึกออกปะวันนี้ก็เลยมาทำมันเล่นๆให้ดูกันละกันนะคะก็ถือว่าอ่ะมาค่ะแบบว่าทำสถานที่ให้ดูว่าเออเป็น
่ ใช่ อืม
festival น่ะเป็นแบบนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันรู้สึกว่าเออเออน่ะ
เออ
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะสั่งเนาะตัวคุกกี้อย่างเงี้ยก็
ใช่ นี่ร้าน
ร้านชื่อว่า Bake a Trip
Bake a Trip นะครับ
นะคะเดี๋ยวนุ่นจะขึ้น
ใช่เดี๋ยวขึ้นตัวไอ
ขึ้นไอ จี อะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ข้างล่าง
จี Facebook อะไรอย่างเงี้ยของเพจไว้ให้นะครับ
ได้แล้วถามว่าได้เงินไหมไม่
ไม่เพราะว่าเพื่อนเพื่อนส่งขนมมาให้กินก็ช่วยเพื่อนขายของหน่อย
เสียเงินไหมเสีย ใช่ เอ้ยเราเสียเงินไหมอันเนี้ย
สิสิ
เออเราซื้อเห็นไหม
เอออันนี้เราสั่งให้เขา made to order
ใช่แต่ถ้าใครอยากจะทำก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ
เพื่อให้เรามาทำ ใช่ ลอง inbox ไปถาม ดี เอ็ม ไปถามอืมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ฝากผัวน้อย แล้วก็น้อยหนึ่งเมคอัพนะครับไว้ในอ้อมใจด้วย ก็ Merry Christmas นะครับ
โอเค Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข
ใช่
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนค่ะ คือสุขภาพมาก่อนแล้วกัน
ใช่
แล้วอะไรเนี้ยเราจะค่อยว่าไป
ทั้ง สุขภาพร่างกายแล้วก็ mental
สุขภาพใจเป็นอย่างนี้นะคะ
จิตใจเออ ใช่
อ่ะโอเค
ก็หวังว่าปีหน้ายังคง
เป็นปีที่ด
เป็นปีที่ดีแล้วก็
ี กว่าปีนี้นึกออกไหม
กว่าปีนี้ใช่ แล้วก็ยังคงเป็นผู้ชมของช่องผัวน้อยแล้วก็น้อยหนึ่งเนาะ
ใช่
รักน้อยๆแต่รักนาน
แล้วใครสมาชิกเด้งออกก็คือไปจับกลับมาด้วยค่ะ ไปเติมตังกลับมาด้วยค่ะ ยศมันแบบ reset ได้ค่ะ นึกออกไหม
ๆโอเค ไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Merry Christmas จ้า
Merry Christmas Happy New Year เด้อ
Merry Christmas. I wrapped it up and sent it.
แป๊บนึง
อะไร
คลิปมันไม่ตลกเลยอะ เรา
ก็เรามาส่งความสุข
เรา เราต้องมีตลก
ตลกอะไร
เราต้องมีตลก
คือ
เอาใหม่เลยสามสี่วันนี้นะคะ เราจะมาทำต้น อ่าต้นคริสต์แม่แห่ต้นคริสต์มูแห่ต้นคริสต์โมดแห่ต้นคริสต์มาสอ้าวอีสัตว์ถูกแล้ว
อืม ปอก ปอก
นี่เป็นอย่างงี้ อุ๊ย พาไปโรงพยาบาลหน่อย
อะไร ทำไม
ซันต้าคลอดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แต่ตะคอน
ซันต้าจะคลอด เอออะไรวะ
อันนี้คืออะไร อันนี้ส่งมาให้เล่นมุกนะเนี่ย Candy Cane
รู้แล้วค่ะกูกำลังคิดอยู่ นี่มันไม่ตลกเอาดีๆไม่ตลก
แล้วอะไรอีก
ไปแล้วพอแล้วกูไปโรงพยาบาลบ้าละ กูไปโรงพยาบาลบ้า
ไปละ
เออโรงพยาบาลบ้าปะเนี่ย
ไปแล้วบาย
โอ้ย
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.